Okay. Yeah.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับผมนะฮะสำหรับคลิปนี้ครับก็มาเจอกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะครับผมนะฮะแป๊บเดียวฮะจากปีใหม่ฮะจะถึงสงกรานต์แล้วฮะอืมนะฮะ โดยเฉพาะพูดถึงสงกรานต์เนี่ยนะฮะก็มีชาติชาติหนึ่งครับ ที่เขาอยากได้คำว่าสงกรานต์ ทั้งที่ไม่ว่าจะเป็นประเทศอื่นลาว พม่า กับไม่มีปัญหาเรื่องนี้ครับมีปัญหาประเทศเดียวครับ ประเทศนั้นคือประเทศ เขมรครับหรือกัมพูชานะครับผมนะฮะแล้วก็จับตาดูนะครับว่า หลังจากนี้ไปครับปัญหาชายแดนนะครับระหว่างเขมรกับไทยเนี่ยนะฮะ จะเป็นอย่างไร จะเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นนะครับเรามาพูดก่อนนะครับว่ามารยาของเขมรเนี่ย สร้างความปวดหัวให้กับคนไทยมาก เราเป็นประเทศดีเกินไปไม่ควรอยู่ใกล้กับประเทศเทือกนี้แบบนี้เลย เมื่ออยู่แล้วทำยังไงครับคนไทยต้องใช้การอดทนขนาดไหนครับผมนะฮะปัญหาปัจจุบันครับก็คือเขมรอยากมีส่วนร่วมอยากมีส่วนร่วมส่วนแบ่ง กับปราสาทตาเมืองธม เดิมทีนะครับปราสาทตาเมืองธมเนี่ยมันจะคล้ายๆเรื่องที่เกิดขึ้น กับเขาพระวิหารครับ แรกๆทำไงครับ ก็อยากมีส่วนร่วม อยากมีส่วนร่วม อันไหนที่มันประมาณว่าเป็นปราสาท ขอมเนี่ยเป็นปราสาทขอมเนี่ย เขาจะอยากมามีส่วนร่วมทั้งหมด นี่ถ้าเป็นไปได้มันอยากได้ทั้งหมดทั้ง อีสานใต้นะครับ นะฮะดีที่ว่ามันห่างเกินไปมันอ้างอะไรไม่ได้ มันจะอ้างเฉพาะขอบเขตอยู่ในเขตสันปันน้ำแล้วก็ ขึ้นมาบนสันปันน้ำมันก็จะเอา นะฮะ เหมือนเขาไปวิหารจาก ขอ มีส่วนร่วม ไปไปมามา มันก็เอาไปของมัน โดยใช้เครื่องมือก็คือศาลโลก แล้วก็ลูกพี่ แล้วก็ลูกพี่ฝรั่งเศสของมันนะครับให้การช่วยเหลือ เช่นกันครับปราสาทตาเมืองถม มันก็อยากได้อีกเช่นกันครับมันมีปราสาทหนึ่งเรียกว่าปราสาทตาควาย มันก็ขอมีส่วนร่วม ตรงนั้นเองก็คงเป็นพื้นที่ที่ทับซ้อนกันจริงๆในที่สุดแล้วประเทศไทย ก็ให้ปราสาทนั้นนะ ทับซ้อนดูแลร่วมกันเลย จากนั้นมามันก็จะมาปราสาทตาเมืองธม ปราสาทตาเมืองธม จริงๆมันอยากได้มากกว่านั้น ปราสาทตาเมืองธมเนี่ยทหารไทยจะไม่ให้ผิดพลาดอีกแล้วจะไม่ให้ผิดพลาดอีกแล้ว ดังนั้นปราสาทตาเมืองธมประเทศไทยยืนยันทหารไทยยืนยันว่าปราสาทนี้อยู่ในพื้นที่สันปันน้ำอีกครั้งหนึ่ง แม้นจะพลาดในเขาพระวิหารซึ่งอยู่ในสันปันน้ำ แต่ปราสาทตาเมืองธมเนี่ยไม่ยอมให้ไปสู่ศาลโลกแน่นอน รู้แก้วแล้วว่ามันมีฝรั่งเศส ที่ช่วยให้มันประสบผลสำเร็จ ดังนั้นประเทศไทยขอออกจากการเป็นสมาชิกศาลโลก นะครับดังนั้นยืนยันของทหารไทยครับไม่ยอมให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีก ดังนั้นจริงๆเขมรมันรู้ครับมันพยายามที่จะเข้ามามีส่วนร่วมมีบทบาท ให้มามีข้อขัดแย้งให้ได้ก็มันทำให้เกิดข้อขัดแย้งขึ้นจนได้ในปราสาทตาเมืองธมมันมีภาพตรงหนึ่งนะครับที่ว่าการขึ้นมาจากข้างล่าง ก็คือปราสาทตาเมืองธมน่ะบันไดฝั่งโน้นถ้าลงไปคือมันเป็นเขมร ถ้าขึ้นมาสูงตรงปราสาทจะเป็นไทย นับว่าอยู่ในเส้นสันปันน้ำอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งประเทศไทยไม่ยอม ที่จะให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยขอมามีส่วนร่วมขอมามีส่วนร่วมแล้วก็พยายามที่จะ ขึ้นมามีส่วนร่วมมาถ่ายรูปมาร้องเพลงให้ทหารขึ้นมาเยอะๆให้ทหารขึ้นมาบ่อยๆ เพื่อจะให้เห็นว่า พวกเขามีส่วนร่วมนะคงคิดว่าประเทศไทยก็คงจะแบบเดิม ก็คงจะมามีส่วนร่วมเรื่อยๆกดดันเรื่อยๆกดดันเรื่อยๆ กดดันเรื่อยๆก็จะบอกว่า มาร่วมกันเหมือนปราสาทตาควายนั้นมันจึงจัดกิจกรรมมากมายพาทหารมามากมาย นะพาผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศมามากมาย เมื่อพามาแล้วทหารก็จะขึ้นมาด้วยนี่คือเหลี่ยมของมันครับ เหลี่ยมของมันมันรู้แล้วว่า ไทยเอาจริงไม่ให้ขึ้นมามันก็จะหาวิธีอื่นๆ เพื่อจะอ้างว่าผู้ใหญ่ขึ้นมาก็ทหารขึ้นมาขึ้นมาทีทหารขึ้นมาเยอะ มันจะมามีส่วนร่วมนะตอนนี้ยังไม่ประสบผลสำเร็จ เพราะว่าไทยไม่ยอมแบบเดิมไทยจะไม่ยอมแบบเดิมอีกแล้วที่จะมาขอมีส่วนร่วมมาเที่ยวมานั่นมานี่เขาพยายามที่จะให้คนเขมรเริ่มมาเที่ยวปราสาทตาเมืองธม เยอะๆให้เห็นว่ามันเป็นของให้เห็นว่ามันเป็นของเขมร ดังนั้นมันก็เลยไปบอกว่าปราสาทตาเมืองธมเนี่ยเป็นของเขมรนะ ทั้งที่ประเทศไทยทหารไทยอยู่ตรงนั้นไม่ให้ขึ้นมา นี่คือเหลี่ยมของเขมรครับ เหลี่ยมของเขมรนะฮะมันจะเอาปราสาทตาเมือนธมให้ได้แบบนี้นี่คือวิธีการของมัน ดังนั้นทหาร ดังนั้นจะมีภาพว่ามันมีการปะทะมันมีการประจันหน้ากันบ่อย ทหารไทยยึดทหารไทยก็พยายามให้เด็ดขาดว่าไม่ให้ขึ้นมา ยกทีนี้มันก็มันทีนี้มันก็รู้ครับมันก็จะพาคนอื่นมา เพื่อบอกว่ามาเที่ยวมาชม เมื่อบอกว่ามาเที่ยวมาชม ก็ทำให้ทหารไทยก็ไม่รู้จะวางตัวยังไง ก็ต้องปล่อยให้ขึ้นมามาเที่ยวมาชมเช่นล่าสุดก็คือ พาฤาษีฤาษี ขึ้นมาเพื่อทำพิธี ซึ่งทหารไทยก็ปล่อยให้ขึ้นมาอีก แต่ทหารไทยจะเข้มงวดกับประเทศไทยเท่านั้น ไม่ให้ขึ้นไปเพื่อจะไม่ให้ เขมรเขาอ้าง ขนาดคนไทยไปร้องเพลงอยู่ที่ปราสาทอีกปราสาทหนึ่ง คนในเขมรปวดเลย นี่คือความนี่คือความพยายามมันนะฮะคือหลอกให้คนเขมรเชื่อว่าเป็นของเขมร เมื่อเป็นเช่นนี้แล้วครับผมว่าในเรื่องนี้ในที่สุดแล้วเนี่ย ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่ได้คุยอะไรกันชัดเจนก็ปล่อยให้ทหารนี่แหละครับ ต้องวางตัวลำบากอยู่ลำบาก พอเราจะปิดก็ไม่ได้ครับเพราะว่ามันจะติดคำว่ามาเที่ยวชมเห็นไหม พอจะปิดไม่ได้เขมรก็จะอ้างว่าให้มาเที่ยวชมบ่อยๆเที่ยวชมเยอะๆถ้าเที่ยวชมบ่อยๆเที่ยวชมเยอะๆมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เห็นไหมครับนี่คือวิธีการของมันเพื่อจะขึ้นมาให้ได้ ดังนั้นประเทศไทยก็ไม่สามารถที่จะปิดได้เลย ที่จะปิดได้เลย นะฮะ นี่คือ เหลี่ยมของเขมรนะครับผมก็คือ อยากมามีส่วนร่วมไปเรื่อยๆแล้วก็ขนกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ไปหลอกลวงกันเองว่าเป็นของเขมร เพื่อสร้างความขัดแย้งให้เกิดขึ้นจนได้ ทีนี้ไทยจะปิดก็ไม่ได้ เพราะพวกนั้นบอกว่าจะมาขอเที่ยวชม มันก็เลยติดคำว่า ปล่อยให้เรื่องนี้ จะเป็นของใครล่ะถ้าเป็นของไทยอ่ะ มาจากเขมรก็อยากเที่ยวชมแต่มีแต่ทหารขึ้นมาเที่ยวชมซึ่งมันผิดปกติ ทหารตรงนั้นต้องเป็นทหารไทยเท่านั้น ไม่ควรจะให้ทหารเขมรมา ถูกต้องไหมฮะ ถ้าทหารเขมรพากันมาเยอะๆเนี่ย มันเหมือนการมายึดพยายามจะยึด ถ้าวันใดวันหนึ่งมันถ้าวันใดวันหนึ่งมันเอาอาวุธขึ้นมาทั้งหมดก็ขับไล่บีบให้ทหารไทยออกไปนี้มันก็จะยึดเลย ผมว่าไม่แน่นะอาวุธประจำกายของมันอาจจะอยู่ข้างล่างก็ได้ อ่าอาจจะอยู่ข้างล่างก็ได้ เพราะมันมาทีเห็นไหมครับมันมีทหารเยอะมากมาทีเรียกว่า เป็นเป็นเป็นหลายสิบเป็นเป็นร้อยนะฮะขึ้นมาทีนะมันผิดปกติ นะครับส่วนทหารไทยอยู่ในนั้นก็ไม่ได้มาก แค่รักษาการนะครับ อันนี้ก็พยายามมองว่า มันเป็นอะไรที่ผิดปกติ นะครับมันอยากมีส่วนร่วม มันไม่อยากผีผาม นะฮะแต่ตอนนี้มันก็บอกว่าประเทศไทยยึด หามาครอบครองปราสาทตาเมือนธมของมัน นะฮะแต่มันก็ไม่กล้า มันได้แต่โฆษณาชวนเชื่อ นะครับจับตาดูนะครับ จับตาดูนะครับหวาดเสียวมากครับ นะระหว่างทหารไทยกับ ทหารเขมรนะครับผมนะฮะกรณีปราสาทตาเมือนธม ข้อขัดแย้งล่าสุด ที่เป็นข้อขัดแย้งล่าสุดอยู่ตอนนี้นะครับโอเคครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ